โรงเรียนเทศบาลสองตะวันออก ตั้งอยู่ตำบลบ้านบึง อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี สังกัดกองการศึกษาเทศบาลเมืองบ้านบึง เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนางสาวนฤมลแสงสง่าศรี ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา มีบุคลากรจำนวนทั้งสิ้น สิบสี่ คน จำแนกเป็น ผู้บริหารสถานศึกษา หนึ่ง คน สายงานการสอน สิบสอง คน สายงานสนับสนุนการสอน สาม คน มีจำนวนนักเรียนรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด คน มาตรฐานที่หนึ่ง คุณภาพของผู้เรียน ระดับคุณภาพ ดีเลิศ ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียน ผู้เรียนมีความสามารถในการอ่าน เขียน การสื่อสาร การคิดคำนวณ การคิดวิเคราะห์อย่างมีวิจารณญาณ มีการอภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและแก้ปัญหา มีความสามารถในการสร้างนวัตกรรมได้ มีการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา มีความรู้ทักษะพื้นฐานและเจตคติที่ดีต่องานอาชีพ คุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน ผู้เรียนมีคุณลักษณะและค่านิยมที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนด มีความภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย ยอมรับที่จะอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างและหลากหลาย มีสุขภาวะร่างกายและจิตสังคมที่ดี ได้แก่ กิจกรรมจิตอาสา โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ของหายได้คืน กิจกรรมวันลอยกระทง กิจกรรมวันภาษาไทย กิจกรรมวันเข้าพรรษา ค่ายธรรมะ การสวดมนต์ประจำสัปดาห์ของนักเรียน การตรวจสุขภาพ การดื่มนม มาตรฐานที่สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ ระดับคุณภาพ ดีเลิศ โรงเรียนเทศบาลสองตะวันออก จัดระบบบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษา กำหนดเป็นเป้าหมายวิสัยทัศน์ และพันธกิจไว้อย่างชัดเจน สามารถพัฒนางานวิชาการที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ และสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ พัฒนาครูและบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ แบบพัฒนาคุณภาพการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ แผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก งานประกันคุณภาพการศึกษา โครงการประชุมผู้ปกครอง โครงการพัฒนาผู้เรียน แปด กลุ่มสาระ หลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรกระดาษไหว้ภูเขาเงิน ภูเขาทอง โครงการเศรษฐกิจพอเพียง สวนเกษตร โครงการเข้าค่ายพักแรมลูกเสือเนตรนารี นักเรียนได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง เอกสารประชาสัมพันธ์โรงเรียน เช่น เพจ เฟซบุ๊ก ของทางโรงเรียน มาตรฐานที่ สาม กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ระดับคุณภาพ ดีเลิศ โรงเรียนเทศบาลสองตะวันออก จัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ รูปแบบ Active Learning ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง นักเรียนเรียนรู้สามารถสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ครูมีการเตรียมสื่อการเรียนการสอน เพื่อให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติจริง และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ ครูมีการวัดผลและประเมินผลอย่างสม่ำเสมอ ครูมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกระบวนการ พี แอล ซี อย่างต่อเนื่อง จบการนำเสนอ โรงเรียนเทศบาลสองตะวันออก ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน สวัสดีค่ะ